วันนี้จุนจะห่อเมี่ยงทุกคนโดยใช้นี่แหละค่ะ ปลาแมคเคอเรียลนะคะ ทุกคนค่ะเป็นรมควันที่จูนซื้อมาจากโปแลนด์ค่ะทุกคนนี่จูนเปิดแล้วค่ะหนึ่งตัว มาค่ะทุกคนค่ะพร้อมกินแล้วค่ะมากินด้วยกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาเจอนางงามแล้วค่ะทุกคน <laughs> มาเจอตอนเย็นตอนนี้หกโมงโมงครึ่งนี่แหละค่ะทุกคนค่ะปลาแมคเคอเรียลเนาะ Atlantic mackerel รมควันค่ะบ้านเราเขาก็จะเรียกว่าปลาซาบะนะคะทุกคนค่ะจูนเอาเข้าจูนเอาเข้า <laughs> จูนเอาเข้า <laughs> ใน air fryer แตกหมดทุกคน ใช้ไฟแรงไปค่ะมันก็เลยแผ่ออกมาอย่างนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดผักก็มีเท่านี้ค่ะขนมจีนเอามาไว้แค่นี้ค่ะเผื่อจะกินเนาะเพราะบางครั้งจูนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะมาค่ะมากินด้วยกันค่ะ The time now half past six. I'm going to have this one is um mackerel, um smoked mackerel. Yes, I gonna wrap, and this one is um seafood dipping sauce. คำจะมีคำเก่ามาทุกคนหกโมงโมงครึ่ง อากาศ เน่า ฝนตกมืดมือ ป๊าดบ่ได้ไปใส่ซ้ำพี่น้องอยู่แต่ในเฮียน อากาศแม่มาเป็นตาสร้างคักแท้ มาทุกคนค่ะนี่ มันเหมือนปลาทูดีๆนี่แหละทุกคนปลาทูบ้านเราดีๆนี่แหละแต่มันก็คงมันก็คนละรสชาติกันนะเนาะ นี่แต่มันอร่อยค่ะจุนชิมดูแล้ว ผู้ขาใส่ไฟแห้งโพด มันเลยแตกอืม มาค่ะอ้ำค่ะ อืม อืม กระเทียม แชลอต อืม มันก็อร่อยอีกแบบ เพราะมันเป็นรมควันทุกคน มามาแซ่บแซ่บแซ่บ เมนูห่อ เมนูปากกว้างตาสวด น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เข้ากันดีมาก อืม พริกเหลือง มันมีความเผ็ด แต่มันจะปลาแรมหวาน <coughs> เหลือง แดง เขียว อืม อร่อย อร่อย ติดแขวแล้ว มา สะระแหน่ ปลา ยำให้มันแหลกๆค่ะ กลางมันน่ะ <laughs> อืม เวลาห่อเมี่ยง คือไม่ค่อยใส่ขนมจีนเท่าไหร่ค่ะ นิสัยจูนทุกคนเวลาจูนไปเมืองนอกอ่ะ ถ้าเห็นอาหาร ที่น่าลองที่น่าซื้อค่ะ จูนขนมาค่ะทุกคน อาหารกับผัก อืม ที่สุด ที่สุดของความอร่อย บักพริกกับเผ็ดได้ใจ จังกลางมันอยู่ตรงใดจูนยำ พยายามยำ ยำให้ละเอียดที่สุดพี่น้อง สาระแหน่ จัดเข้าไป แม่ ผู้ขาออกห่อนทองแล้วพี่น้องบักพริกมันเผ็ด น้ำจิ้มบ่ได้เผ็ดปานนั้นแต่บักพริกนี่เผ็ดคัก อืม อืมครับ อ้ำค่ะ บ่แม่นเลือกตั้ง อืม อร่อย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  อืมเอาใส่เข้าไป <laughs> กินคำใดก็แซ่บคำนั้น อืม กินไปท้องคือห้องจอกๆจังสิ สงสัยพริกทำเหตุ ว้า มาดามป่องปาก <laughs> มาดามป่องปาก ไม่เป็นไรแสบท้องเดี๋ยว มีข้าวเหนียว ก้าง กระเทียมจุนก็ซื้อมาจากโปแลนด์ มันเป็นกระเทียมไทยค่ะ กระเทียมกลีบเล็ก ปลาทูนัว หยุดไม่ได้ มันต้องห่อ จุนซื้อมาสองตัว แล้วจุนก็ซื้อ เทราค่ะปลาเทรา ลมควันมาด้วย ของมันแซ่บ แต่มันใช้เวลาในการกิน อืม ความอร่อยมันก็อยู่ตรงนี้แหละทุกคนค่ะ ตรงที่มันมีขั้นตอนในการกินนี่แหละ อืม หนังแข็งหน่อยค่ะ มันลมควันมาเนาะ แซ่บนัว กินกับข้าวเหนียวก็สิแซ่บอยู่ค่ะ พริกแดงจูนเห็นที่ร้านจีน แต่จูนไม่ได้ซื้อมา เพราะว่าเซตเก่าที่จูนซื้อกับเขายังไม่หมด นี่คือไม่ได้แช่แข็งนะคะ ไฟหน้าจอ อย่าดับเด้อไฟหน้าจอ เพราะไฟตัวนี้ ใช้ไอ้นี่ค่ะ power bank เสียบเอา แต่เผ็ดจริงๆทุกคน เนื้อมัน ดูสิ เนื้อขาวจั่ว กินไปกระดันแคลไป มันติดแคลพี่น้องจ๋า ทำไงได้ ของมันแซ่บ ขี้เอียงละแงงสิ มาค่ะทุกคน อ้ำอ้ำอ้ำอืมแซ่บ <laughs> กินเมนูนี่ ใส่คำว่าแซ่บเปลือง มันนัวนะทุกคนไม่ใช่ว่า จูนหยิบนิดเดียวนะไม่ใช่นะ รสชาติมันนัว บอกก่อนนะคะทุกคน ถ้าเผื่อคลิปตัด บอกไว้ก่อน รูปจูนก็ลดลบทิ้งทั้งสองสามพันรูป อืม ติดแถวดีครับ แต่ว่าสิพยายาม ล่าก่อนที่คลิปสิตัด ห่วย อืม เมนูอร่อยอร่อย อุปสรรคมันเยอะ <laughs> เดี๋ยวสิเริ่มกินต่อพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวจูนเหลืออยู่นิดเดียวจูนจะกินกับข้าวเหนียว แต่จูนจะขอลาไปก่อน อร่อยมาก แล้วก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อ ถ้าหน้าพยักพเยิกเนาะ กินติดฟัน <laughs> ประจำจูนน่ะ มาดาม พยักพเยิกประจำ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้แซ่บสุดๆค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จูนขอลาไปก่อนค่ะ ไปกันนะจ้า บ๊ายบายค่ะ <laughs>